สวัสดีค่ะ พบกับช่องพวกเรา FDM2 Girl ภาษาไทยสนุกสุดติ่ง และ อี พี ที่หนึ่ง เป็น อี พี แรกในการทำช่องของพวกเราเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำราชาศัพท์ในหมวดเครื่องใช้ภายในห้องอาหาร งั้นเรามาฟังคำราชาศัพท์พร้อมความหมายกันเลย คำราชาศัพท์คำแรก ฉลองพระหัตถ์ส้อมหมายถึงส้อม คำที่สอง ฉลองพระหัตถ์ช้อนหมายถึงช้อน คำที่สาม ฉลองพระหัตถ์ตะเกียบหมายถึงตะเกียบ คำที่สี่ แก้วน้ำเสวย หมายถึงแก้วน้ำ คำที่ห้า ชามเครื่องต้น ถ้วยชามเครื่องต้น หมายถึงถ้วยชาม คำที่หก จานเครื่องต้น หมายถึงจาน คำที่เจ็ด พระสุพรรณศรี หมายถึงกระโถนเล็ก คำที่แปด พระสุพรรณราช หมายถึงกระโถนใหญ่ คำที่เก้า โต๊ะเสวย หมายถึงโต๊ะรับประทานอาหาร และคำสุดท้ายคำที่สิบ ผ้าเช็ดพระหัตถ์ หมายถึงผ้าเช็ดมือค่ะ อ่าจบไปแล้วกับ สิบ คำราชาศัพท์พร้อมความหมาย อี พี หน้าเราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยสนุกสุดติ่งเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ